สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าเจ้าพระยาโคกขามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารปลากันนะครับ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เรากด เครื่องให้อาหารเครื่องหยอดอาหารปลาอัตโนมัตินะครับ ห้าบาทสิบบาทนะครับ หยอดได้นะครับ นี่นะครับ เราหยอดไปแล้ว แล้วก็อีกกระปุกหนึ่ง นี่ก็หยอดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ช่วงนี้น้ำแดงเลยนะครับ ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ คาจิกิ และก็วิภานะครับ พายุเข้านะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันว่าจะเยอะหรือเปล่า นี่นะครับมาแล้ว เอ้า ไงเพื่อนๆเยอะใช้ได้ไหม ปลาหน้าวัด อืม ให้ใกล้ๆ น้ำจะกระเด็นแน่เลยนะ เพื่อนๆที่สนใจมาทำบุญได้นะครับ มาก่อนแปดโมงนะครับ แล้วก็มาถวายอาหาร แล้วก็ฟัง ฟังพระฟังธรรมได้นะครับ พระจะขึ้น พระจะขึ้นตอนประมาณแปดโมงนะครับ หลังจากกลับมาจากบิณฑบาตแล้วนะครับ พอเรา ทำบุญ ฟังพระ ฟังธรรมแล้วเราก็มาให้อาหารปลาข้างนอกได้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ จะมีเครื่องหยอด กดอาหารปลาอัตโนมัติไว้รอเลยนะครับ เพื่อนๆจะหยอดเท่าไหร่ก็ได้ น้ำกระเด็นไป เอ้า ครับ คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากวัดป่าเจ้าพระยาโคกขามจังหวัดชัยนาทนะครับ มาทำบุญมาให้อาหารปลาหน้าวัดกันได้นะครับ แล้วก็มาเก็บบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องนนท์โตเกียวฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ